สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่โต๊ะข่าวบันเทิงเรื่องจริงของคนบันเทิงค่ะ SMS ของโต๊ะข่าวบันเทิงในวันนี้เชิญชวนคุณผู้ชมทักทายน้องๆ
ค่ะ
6 คนสุดท้ายจาก The Voice Kids Season 3 ที่จะทราบผลกันแล้วนะคะ ในวันอาทิตย์นี้ 4838777 ค่ะ
ค่ะส่วนคอหนัง Fast and Furious 7 นะคะก็รอลุ้นกันอยู่ค่ะว่าจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในบ้านเราหรือไม่นะคะหลังจากที่เสี่ยเจียงค่ะให้ทนายความนะคะยื่นฟ้องจาพนมนะคะแล้วก็ยื่นฟ้อง หลายบริษัทด้วยกันเนี่ยนะคะที่เกี่ยวข้องใช่ค่ะ
บริษัทผู้ผลิตแล้วก็บริษัทผู้จัดจำหน่ายค่ะ
ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะคะคือเรียกว่าได้เกี่ยวข้องกันนะคะว่าจะได้ชมหรือไม่ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็จะฉายในวันที่
ค่ะ
1 เมษายนนะคะซึ่งทนายความ ของเสี่ยเจียงค่ะยื่นฟ้องศาลแพ่งนะคะกับจาพนมวัย 38 ปีบริษัท Universal Picture บริษัทอำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็บริษัท United International Picture Far East จำกัดเรื่องละเมิดผิดสัญญาพร้อมเรียกค่าเสียหาย 1,600 ล้านบาทจากกรณีที่ได้ผิดสัญญากับบริษัทสหมงคลฟิล์มซึ่งจะสิ้นสุดลงในปี 2566 นอกจากนี้แล้วนะคะศาลก็ได้มีคำสั่งให้ระงับการฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งจะเข้าฉาย 1 เมษายนนี้เป็นการชั่วคราวโดยมีผลเฉพาะในบ้านเราเท่านั้นนะคะและศาลก็ได้กำหนดวันนัดชี้สองศาลในวันที่ 15 มิถุนายนเวลา 9 นาฬิกาค่ะสอบถามไปทางทนายความนะคะของเสี่ยเจียงนะคะบอกว่าหากบริษัทหรือว่าโรงภาพยนตร์ต่างๆได้รับผลกระทบก็สามารถยื่นคัดค้านหรือเข้ามาเจรจากันได้และหากผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเข้ามาเจรจาและตกลงกันได้ก็จะถอนฟ้องได้ตามขั้นตอนรวมทั้งยังเตรียมฟ้องผู้สร้างผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์เรื่อง Skin Trade ที่จะนำแสดงในคดีเดียวกันอีกหนึ่งคดีรวมทั้งภาพยนตร์ทุกเรื่องที่จาพนมนำแสดงขณะปิดสัญญาด้วยนะคะแล้วก็สอบถามไปยังผู้ดูแลจาค่ะก็บอกว่าทราบเรื่องนี้แล้วและฝ่ายกฎหมายกำลังดำเนินการอยู่ซึ่งจาเองก็หวังศาลเป็นที่พึ่งให้ความยุติธรรมเพราะคดีที่สหมงคลฟิล์มฟ้องจาพนมผิดสัญญาก่อนหน้านี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของศาลด้วยนะคะและเราก็สอบถามไปทางบริษัท United International Pictures Far East จำกัดผู้จัดจำหน่ายก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นะคะ
ค่ะแล้วก็มีข่าวมาล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ
ค่ะ
บอกว่าเสี่ยเจียงพร้อมด้วยทนายความเตรียมที่จะแถลงข่าวนะคะ
ค่ะ
ถึงเรื่องนี้เวลาบ่าย 3 โมงนะคะ ที่สำนักงานกฎหมายอรุณอมรินทร์ก็ต้องติดตามกันดูนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คนให้ความสนใจ
ใช่
นอกจากเป็นเรื่องที่จาพนมนำแสดงแล้วก็ยังมีพอล
ค่ะ
วอลเกอร์ด้วยว่าจะเห็นเขาปรากฏตัวออกมาแบบไหนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปที่งานนี้กันบ้างค่ะ สัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 43 แล้วก็สัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ 13 นะคะ ที่คนรักหนังสือไม่พลาดวันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วค่ะ ปีนี้จัดภายใต้แนวคิดเพราะเป็นเด็กจึงเจ็บปวดนะคะทำไมถึงมีแนวคิดนี้ และหนังสือจะสามารถรักษาความเจ็บปวดได้หรือไม่ติดตามกับคุณอัธชัยหาดอ้านค่ะ
ใช่
บุตรของเธอไม่ใช่ของเธอ เขาเหล่านั้นเป็นบุตรและธิดาแห่งชีวิต ข้อความสั้นๆที่คัดลอกมาจากหนังสือ The Prophet ปรัชญาชีวิต ที่แต่งขึ้นโดยคาริน ยิบราน นักเขียนชื่อก้องโลกชาวเลบานอน ถูกนำมาใช้เป็นข้อความเตือนใจผู้ที่มาเที่ยวชม โดยเฉพาะผู้ปกครอง เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 43 ภายใต้แนวคิด เพราะเป็นเด็กจึงเจ็บปวด คุณจรัญหอมเทียนทอง นายกสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย เผยว่า แนวคิดนี้ได้มาจากการเลี้ยงดูของพ่อแม่ในยุคปัจจุบัน ที่มักยัดเยียดให้เด็กเรียนพิเศษด้วยความหวังดี แต่ไม่เข้าใจความต้องการของลูกจริงๆ
พ่อแม่ต้องการที่จะให้ หยิบยื่น โอกาสให้ลูก แต่สิ่งที่เขาหยิบยื่นเนี่ย มันไม่ต่างจากคำว่ายัดเยียด เพราะเด็กมันไม่อยากเอา นั้นพ่อแม่บอกว่าการที่คุณไปเรียนเปียโน เรียนร้องเพลง มันสร้างปัญญาให้ลูกนะ แต่เขาหาคิดไม่ว่าสิ่งที่เขาคิดว่าปัญญาให้ลูกนั่นน่ะ มันคือปัญหา ดังนั้นเราจึงไม่อยากให้เด็กมันเจ็บปวดจากนี้ถามว่าถ้าเด็กเจ็บปวดแล้วโตขึ้นจะเป็นอะไรอ่ะ ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่เก็บกดเลย
ในทางกลับกันหนังสือคือโลกแห่งจินตนาการที่เด็กจะสามารถเลือกอ่านได้ตามความชอบ
ถ้าคุณสอนให้ลูกคุณรักการอ่าน หนังสือเนี่ยจะเป็นคำตอบสำหรับตัวเขา คนเราเวลาผิดหวังพลาดหวังเนี่ย การฟังเพลงปลอบใจดูหนังปลอบใจไม่ได้แก้ปัญหาให้เขาแต่หนังสือเนี่ยจะแก้ปัญหาให้เขาเพราะหนังสือมันจะบอกทางออก การเปิดหนังสือเป็นการเปิดโลกหนังสือเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ ผู้นำทุกคนในโลกนี้ต้องเป็นนักอ่าน การอ่านเป็นการทลายกำแพงความโง่เขลา การอ่านทำให้เป็นคนโดยสมบูรณ์ดังนั้นเราต้องการให้เด็กนี่อ่านหนังสือ
ปัจจุบันเด็กไทยหลายคนเรียนหนังสือมากกว่า 10 ชั่วโมงต่อวัน แต่พวกเขาอ่านหนังสือเพียงวันละ 28 นาที และมีค่าเฉลี่ยความฉลาดทางอารมณ์ 45 จาก 100 คะแนน ตัวเลขเหล่านี้นำมาซึ่งคำถามว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ควรยุติความเจ็บปวด อัธชัย หัดอ้าน รายงาน
ค่ะ ก็เพราะเป็นเด็กจึงเจ็บปวดนะคะ แต่ว่าหนังสือ
ค่ะมีหนังสือ
มีหนังสือค่ะ แจ็คหม่านะคะ แล้วก็ปรัชญาชีวิตคารินยิบราน The New Good Life ชีวิตพองาม และชีวประวัติของแจ็คหม่าผู้ก่อตั้งอาลีบาบา เว็บอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดของจีนค่ะ เขาก้าวมาสู่จุดนี้ผ่านอะไรมาบ้างนะคะ มอบให้กับแฟนๆโต๊ะข่าวบันเทิงค่ะ ติดตามรายละเอียดได้ใน Facebook โต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ ขอบคุณสำนักพิมพ์ผีเสื้อและโพสต์บุ๊กด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็จากเหตุระทึกขวัญเหตุไฟไหม้หัวรถจากรถไฟขบวนกรุงเทพเด่นชัยนะคะขบวนรถหมายเลข111ค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเมื่อช่วง 10 โมงเช้าที่ผ่านมาค่ะซึ่งในรถไฟขบวนนี้นะคะมีกองถ่ายละครดอกไม้ใต้เมฆของค่ายเป่าจินจงค่ะซึ่งก็ไปถ่ายทำฉากพระเอกบนรถไฟด้วยแล้วก็มีนักแสดงเข้าฉากก็คือเด่นคุณมีน้องแยมมัธิรามีน้องพริมพริมาแล้วก็หนึ่งชรัตน์นะคะหลังจากที่ถ่ายทำเสร็จขณะเดินทางกลับเนี่ยนะคะก็ได้เกิดเหตุไฟไหม้หัวรถจักรดังกล่าวนี้ระหว่างทางก่อนที่จะถึงสถานีท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะซึ่งขบวนรถก็ได้หยุดแล้วก็ให้ผู้โดยสาร ลงเพื่อความปลอดภัยนะคะกองถ่ายแล้วก็นักแสดงดอกไม้ใต้เมฆก็พากันขนของลงจากรถโดยเฉพาะหนุ่มเด่นคุณเนี่ยนะคะบอกว่าก็ได้คอยช่วยเหลือบรรดาผู้โดยสารด้วยนะคะซึ่งทุกคนในกองปลอดภัยดีขณะที่กองถ่ายก็มุ่งหน้ากลับกรุงเทพเพื่อถ่ายทำฉากอื่นๆในช่วงบ่ายค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็ปลอดภัยจากเหตุการณ์ไฟไหม้รถไฟแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะตอนนี้ทุกคนทีมงานปลอดภัยดีค่ะกำลังเดินทางกลับสู่กรุงเทพนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
นี่ก็เป็นคลิปที่ส่งมาให้นะคะว่าปลอดภัยดี
ค่ะก็เดินหน้า ถ่ายกันต่อเลยนะคะไปที่โต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศกับคุณป๊อปวราวุธได้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมก็มีข่าวนิทรรศการเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่จัดขึ้นได้อย่างน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมครับ ซึ่งจะน่าสนใจอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยครับ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือนิทรรศการที่มีชื่อว่าเก็บจากอ่าวกัวนาบาราที่จัดขึ้นที่เมืองริโอเดจาเนโรของบราซิล โดยจัดแสดงสิ่งของที่ผู้คนทิ้งลงอ่าวกัวนาบารา ซึ่งสิ่งของที่นำมาจัดแสดงนี้นะครับเขาก็ไม่ได้เอาไว้ขายครับ เพราะป้ายราคาที่แปะอยู่บนของแต่ละชิ้นนั้น มันไม่ใช่ราคาของสิ่งของเหล่านั้น แต่มันคือมูลค่าความเสียหายที่สิ่งของเหล่านั้นมีต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในการที่ขยะเหล่านั้นจะย่อยสลายไปได้ ซึ่งในแต่ละปีที่จะใช้ในการย่อยสลายขยะแต่ละชิ้นนั้น นักชีววิทยาประเมินค่าเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมเท่ากับ 320 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 10,000 บาทเลยนะครับ ก็ถือเป็นนิทรรศการจัดขึ้นได้อย่างน่าสนใจ เพื่อทำให้เห็นว่ามลพิษนั้นเป็นเรื่องใกล้ตัวเรา อีกทั้งยังสร้างจิตสำนึกให้ผู้คนได้เห็นโทษต่อการทิ้งขยะลงในน้ำผ่านราคาของความเสียหายที่เราคาดไม่ถึงอีกด้วยนะครับ จากแนวคิดดีๆในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในบราซิลมาต่อกันที่แนวคิดดีๆในการต่อต้านการข่มขืนในอินเดีย ซึ่งแนวคิดนี้นะครับก็เป็นของสองสาวชาวอินเดียที่ได้ปล่อยคลิปร้องเพลงแรปทางโซเชียลเน็ตเวิร์กและ YouTube เพื่อเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ต่อต้านการข่มขืนในประเทศอินเดีย ซึ่งกำลังเป็นปัญหาบานปลายอยู่ในขณะนี้ครับโดยในตอนนี้ครับคลิปของพวกเธอก็กำลังเป็นที่ฮือฮาไปทั่วโลกเกินความคาดหมาย ซึ่งพวกเธอก็ดีใจมากกับผลตอบรับและกล่าวนะครับว่าที่เธอเลือกใช้เพลงแรปในการเป็นสื่อกลางนั้น เพราะเพลงแรปเป็นท่วงทำนองที่ผู้คนรู้จักกันไปทั่วโลกนั่นเอง คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันปัญหาการข่มขืนเกิดขึ้นในอินเดียเฉลี่ยทุกๆ 21 นาที มีคดีข่มขืนที่อื้อฉาวมากมาย อย่างเช่น กรณีข่มขืนนักศึกษาสาวบนรถเมล์เมื่อปี 2012 ในเมืองเดลี และมีสถิติรายงานว่าการทารุณกรรมสตรีในอินเดียเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ อีกด้วยครับก็หวังว่าเพลงแรปของสองสาวนี้จะช่วยปลุกจิตสำนึกนำปัญหานี้ไปสู่การแก้ไขได้ในเร็ววันนะครับ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศด้วยการไปชมผลงานการออกแบบของศิลปินจากทั่วทุกมุมโลก ที่ได้รับการเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัล World Design ประจำปีนี้ โดยแบ่งเป็นประเภทรถยนต์ สถาปัตยกรรม งานกราฟิก แฟชั่น และงานออกแบบผลิตภัณฑ์เป็นต้นครับ ซึ่งผลงานส่วนใหญ่นะครับก็จะมีการออกแบบที่เรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยความชาญฉลาดอาทิ รถยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา หรือรถยนต์ที่ภายในตกแต่งด้วยวัสดุรีไซเคิลหรือจะเป็นงานสถาปัตยกรรมกับอาคารโรงเรียนในกรุงปักกิ่ง รวมไปถึงงานแฟชั่นเก๋ๆและงานออกแบบเฟอร์นิเจอร์และผลิตภัณฑ์เก๋ๆอย่างเก้าอี้นั่งและเสาโคมไฟเป็นต้นครับ ส่วนใครจะเป็นผู้ชนะเลิศในแต่ละสาขาก็ต้องมาตามลุ้นกันในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ปิดท้ายกันที่งาน International Lighting Show ที่กรุงไทเปของไต้หวัน ซึ่งจัดแสดงแสงสีของหลอดไฟ LED ที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็น LED ที่มีคุณสมบัติทนความร้อนสูงกว่า 100 องศาเซลเซียส และทนความเย็นได้ถึงติดลบ 65 องศาเซลเซียส ซึ่งเหมาะแก่การใช้งานในทะเลทรายหรือขั้วโลกเหนือ หรือจะเป็นไฟ LED แบบออร์แกนิก หรือที่เรียกกันว่า OLED ที่จะให้แสงที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด เหมาะแก่การติดตั้งในพิพิธภัณฑ์ หรือสำหรับช่างแต่งหน้าที่ต้องการแสงธรรมชาติในการแต่งหน้าให้กับลูกค้าครับ และปิดท้ายด้วย LED ที่สามารถพกพาพับติดตั้งและประกอบชิ้นส่วนได้ง่าย ๆ เหมาะสำหรับการแสดงละครบนเวทีนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณ K-POP นะคะ
ค่ะ เราพักกันเลยนะคะ ช่วงหน้าค่ะ เตรียมพูดคุยกับน้องๆ 6 คนที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย แล้วก็จะเป็นว่าที่ The Voice Kids เสียงจริงตัวจริงซีซั่น3 1 ใน 6 นี่แหละค่ะ พร้อมด้วยโค้ชซานิตตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ